ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมก็สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับเดี๋ยว วันนี้เนี่ยผม จะบอกไงดีผมไม่ได้ออกจากบ้านมาแบบ หลายวันมากแล้วแล้วก็ ไปเดินเล่นกันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ชนเขาเรียกว่าชุมชนคนในเมืองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยว เราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะ ก็นะครับตรงนี้ใกล้กับ Marmara University นะฮะ ใกล้กับมหาวิทยาลัย Marmara นะครับซึ่งช่วงปิดเทอมซัมเมอร์เนี่ยผมมาพักอยู่แถวนี้นะครับ ผมมาพักอยู่แถวนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงประมาณตอนเย็นนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้มี plan ว่าจะไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับ ที่อุสกุดาร์นะอุสกุดาร์ ซึ่งเป็น สถานที่ที่ไม่ไกลจากที่ผมอยู่สักเท่าไหร่นะครับก็ขึ้นรถไฟใต้ดินไป สองสถานีก็ไปถึงแล้วนะ ดูบ้านเรือนแถวนี้นะครับก็จะคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ ตรงนี้มีร้านขาย อ่า พวกขนมหวานคืออะไรนะ โอเค ตรงนี้เป็นร้านขายเนื้อนะฮะ มีทั้งไก่แล้วก็เนื้อ แล้วก็มี มีถ่านด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงเข้าฤดูร้อนก็จะมีคนแบบว่า ปิ้งย่างกันนะฮะปิกนิก โอเค ต่อไป Merhaba โอเค อันนี้ทุกคนเห็นไหมที่เป็นตึกเนี่ยอันนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัย Marmara แต่มันเป็นแค่ campus หนึ่งนะที่อันนี้ก็จะเป็น campus ของ อิลาฮิยัตหรือว่าสาขาเกี่ยวกับ อิสลามศึกษาเท่านั้นนะครับ ซึ่งสาขาอื่นๆก็จะอยู่ที่อื่นเพราะ Marmara มันมีหลาย campus นะผมก็ไม่แน่ใจว่าทั้งหมดมันมีเท่าไหร่แต่ผมเจอหลายที่มากเลย โอเค นี่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะลงไป สถานีบาลาร์บาชือนะฮะ ผมรู้สึกว่าในสถานีเดี๋ยวพอไปเจอเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะไม่ให้ถ่ายแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปขึ้นรถไฟก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวในสถานีรู้สึกว่ามันไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้ เนาะแต่มันไม่แน่นอนอะแต่ว่าหลายครั้งแล้วที่ผมเคยถ่ายแล้วก็โดนเตือนเขาไม่ให้ถ่าย เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอ เนาะก็ไม่เป็นไรก็ปกติแล้วใช้บัตรแตะเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะ เข้าเดี๋ยวผมให้ดูบัตรนะ นี่นะฮะมันก็จะมีบัตร Istanbul Card แบบนี้นะครับ ซึ่งผมทำรายเดือน แล้วก็มันพร้อมเป็นบัตรนักเรียนด้วยนะฮะเป็นบัตรนักเรียนด้วย แล้วก็สามารถแตะบัตรเข้าไปนะครับห้าสิบเทเลก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะใช้ได้ประมาณ สองร้อย ครั้ง แตะไปเลยรัวๆนะครับ ใช้ไม่หมดแน่นอน คือรถไฟมันเร็วมากอ่ะ คือแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาแล้วประมาณ สองสาม นาทีก็จะมีรถไฟ ตอนนี้มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับทุกคน ผมก็เดินมาถึงมัสยิดแห่งหนึ่งที่อยู่ในบริเวณของเขตอุสกูดาร์นะครับ ก็จะเจอนี่เลยนะฮะ บรรยากาศมัสยิดที่นี่ต้องยอมรับว่ามันสวยแล้วก็อลังการมากๆเลยเนาะอืมตรงนี้เนี่ยเป็นมัสยิดทั่วๆไปเองนะ ไม่ใช่ Blue Mosque ไม่ใช่ ถ้าทุกคนที่ที่ไม่เคยมา Turkey เนี่ย ทุกคนก็จะคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จัก Blue Mosque อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่นี่เป็นมัสยิดทั่วไปเนาะ คือมัสยิดทั่วไปมันจะสวยมากนะครับ คือแบบมันเหมือนกันหมดอะ <laughs> นะ เพราะว่ามันมีสถาปัตยกรรมเนี่ย โดยสถาปนิกคนที่เป็นต้นแบบเนี่ยเหมือนกัน ก็คือมีมาร์ซีนานนะครับ เป็นสถาปนิกชื่อดังในอดีตของ Turkey และมีอิทธิพลกับสถาปัตย์ของ Turkey มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในเนาะว่าบรรยากาศข้างในเป็นไงบ้าง นี่เข้ามาข้างในนะครับ ก็จะได้ฟีลบรรยากาศประมาณนี้เนาะ ข้างในมีการตกแต่งสวยงามมากๆเลยนะนี่ถ้าทุกคนดูในบริเวณมัสยิดนะ เข้ามานี่ก็จะมีแบบที่ตั้งรองเท้าเป็นที่เรียบระเบียบเรียบร้อย เพราะว่าเข้ามาในมัสยิดเนี่ยก็จะต้องใส่ถุงเท้าเรียบร้อยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมิมบัรนะครับ ที่คอเตบเนี่ยใช้ในการคุตบะห์ในช่วงของการละหมาดวันศุกร์นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนู้นเนี่ยจะเป็นมิหรอบมิหรอบนี่ก็จะเป็นที่ที่อิหมัมใช้นำละหมาดนะครับ ในช่วงของการทำละหมาดในแต่ละวักตูในแต่ละเวลาห้าเวลาของทุกๆวัน นะ แล้วก็ถ้าเดินไปฝั่งนี้เนี่ย ก็จะเจอ ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นที่ที่แบบอุสตาดหรือว่าอาจารย์หรือว่าอิหมัมเนี่ยจะมาสอน ศาสนาสอนชาวบ้านอะไรพวกนี้นะมีการบรรยายธรรมอะไรพวกนี้ก็จะ ใช้ตรงนี้นะฮะในการนั่ง โดยเฉพาะในช่วงของวันศุกร์เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ไม่มีคนนะเพราะว่า ไม่ได้ช่วงของ เวลาของการละหมาดเดี๋ยว ประมาณ ใกล้ค่ำ ก็จะเข้าสู่ละหมาดมักริบนะก็จะมีคนมา เยอะแยะเลยเนาะ ตอนนี้เราเดินชมบริเวณอ่า เขาเรียกว่าใจกลางตำบลแล้วกันของอุสกุดานนะครับ ซึ่งเป็นตำบลที่ใหญ่มากๆนะครับ อยู่ในฝั่งเอเชียของ ของ Istanbul นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปซื้อขนมที่ร้านร้านหนึ่งวันนั้นเนี่ยผมออกมาซื้อขนมแล้วแล้วก็ เอ้ยมันอร่อยมากเลยอ่ะผมก็เลยเดี๋ยว จะลองไปซื้อถ้ามันเปิดนะ คือไม่ว่าจะมองไปทางไหนนะเราก็ไม่ว่าคุณจะแบบ เดินบริเวณไหนของ Istanbul เนี่ย ก็จะเจอพวกสถานที่โบราณโบราณแล้วกันนะที่แบบมีการถูกสร้างมาเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยอย่างเช่นแบบเนี้ย คือมันมีเยอะมากนะฮะแต่ ปัจจุบันหลายๆที่ก็จะมันไม่ได้ถ้าเราเห็นแบบนี้มันไม่ได้เป็นมัสยิดเสมอไปนะบางทีมันเป็นอาคารทั่วไปนี่แหละเป็นร้านค้าเป็นแบบเนี้ย ปัจจุบันหลายที่ก็มีการ renovate ใหม่นะครับแล้วก็ทำให้มันสวยขึ้นแล้วมันดูคลาสสิกมาก นะมาเป็นร้านค้าอะไรแบบนี้แบบสวยมากเลย บริเวณนี้ก็จะมีตลาดนัดนะแต่ว่านี่ตลาดนัดมันหยุดไปแล้วประมาณตอนเช้าจะมีตลาดนัด ขายของสด <laughs> เป็นร้านชา โอเค อันนี้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนาะ ดูดิมันทำสวยเห็นไหมอันไหนที่มันเอามา renovate ใหม่นะมันสวยมากเลยนะ นี่แบบ market ทั่วไปเหมือนพวก ซูเปอร์ชิปอะไรพวกเนี้ยแฟมิลี่มาร์ทอะไรพวกเนี้ย ใช่ไหมแต่มันสวยอ่ะ
Öyle bir şey. Ya Varan işte gidelim dedin ya.
โอเคทุกคนร้านนี้แหละที่ผมหมายถึง <laughs> ร้านนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปซื้อ โอเค Merhaba. E, ananas var mı abi?
นี่ก็จะเป็นร้านร้านขายพวก พวกเบเกอรี่นะฮะเป็น İki tane evet นี่ก็จะเป็นร้านนะ มีขาย อันนี้ด้วยอันนี้เป็นแบบสอดไส้ช็อกโกแลตข้างในแบบช็อกโกแลตล้วนๆเลยอ่ะ ใช่แบบช็อกโกแลตแบบเยอะมาก แต่ว่าขนมทุกอย่างเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยอร่อยมากเลยนะจริงๆคือมันอร่อยมากเลยทุกคนมาสามารถมากินได้เลย Ne kadar abi tablo? Sekiz lira. Bir, bir, bir de su var, bir soğuk su var mı? Hmm. Kolay gelsin abi. นี่ นี่ทุกคนมันก็จะมีแบบ ราคา Fiyatları değil mi? อ่า เนี่ยมันก็เป็นแบบ อ่าอะไรนะเขาเรียก <coughs> อ่าเวลไอราคาของมันนะแต่ละอย่างนี่ก็จะมีชื่อ โอ้โหจริงๆมันอร่อยเยอะมากนะผมเคยกินแต่ว่าไม่กล้าซื้อคือมันหวานมาก แล้วเยอะเกินไม่ดี โอเคผมซื้ออานานัสมาสอง สองห่อโอเคนะ ดูดิคือร้านที่มันมา renovate ใหม่เนี่ยมันสวยมากนะทุกคนดูเห็นไหม <laughs> มันดูมันโบสถ์เลยฮะแล้วก็มันก็มีเป็นเป็นร้านข้างในอ่ะ อืมตรงนี้ก็จะเป็นอ่า คัลคันนี่หมายถึงเลือดก็คือเป็นการบริจาคเลือดนั่นเอง นะครับ ถ้าใครต้องการบริจาคเลือดก็สามารถบริจาคได้ ฝั่งนี้ก็จะมี มัสยิดอีกแล้วนะครับมัสยิดอีกหลังหนึ่งคือแบบ อย่างที่ผมบอกคือมัสยิดมันเยอะมาก นะครับใน Istanbul นี่มีมัสยิดแบบทุกๆตารางกิโลเมตรเลยก็ว่าได้ นี่ทุกคนนะผมได้ ไอ อานานัสอานานัสนี่อานานัสก็คือสับปะรดอ่ะเป็นขนมปังสอดไส้สับปะรด ผมเคยมากินครั้งหนึ่งร้านเนี้ยแหละแล้วเฮ้ยมันอร่อยดีอ่ะก็เลยนึกนึกอยู่ตลอดว่าถ้าออกมาอุสกุดานี่ก็ต้องมาซื้ออ่ะ สี่เทเลนะ สี่เทเลเนี่ยก็ประมาณ สี่เทเลเนี่ยโอ้ยทุกคนเดี๋ยวดูนู่นก่อน โอ้เห็นไหมแบบนกบินว่อนเลยสวยมาก โอเค เดี๋ยวผมว่าเราข้ามถนนก่อนดีกว่า บริเวณทะเลก็จะมีคนมาตกปลาตลอดเลย มีปลานะมีปลาด้วยแล้วก็เขาก็มาตกกันทุกวันอะ ตั้งแต่เช้าอะผมเห็น เห็นไหม มีคุณลุงตกปลาไม่รู้ได้ปลาบ้างยัง ก็มีพวกวัยรุ่นวัยรุ่นมาตกปลาด้วย น่าจะ <laughs> มืออาชีพกันทั้งนั้นแต่ละคนนะ ไม่รู้ว่าใช้เหยื่อจริงหรือเหยื่อปลอมเหมือนกัน น้ำคงลึก น่าจะลึกใช้ได้เลยผมว่า เพราะว่าเรือใหญ่มันสามารถ แล่นได้นี่ถือว่า ดูทุกคนเห็นเรือนั้นไหมไม่รู้ทุกคนเห็นเปล่ามันมีเรือลำใหญ่มากเลย เพราะว่ามันมันมีเรือที่แบบขนพวกบรรทุกน้ำมันอะไรพวกนี้เรือสินค้าสามารถแล่นผ่านได้นี่คือแบบมันต้องลึกอ่ะ ใช่ไหม โอ้ นกมันบินมาเจอมันโดน เอ่อเบ็ดที่เขาตกอยู่อ่ะ โอ้ยสงสารมาก นะครับแต่ไม่เป็นไรนะเขากำลังช่วยอยู่ โอ้ได้ปลาแล้วนะ โอ้โห นี่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ อืม เดี๋ยวดูว่าเขาจะทำยังไง เขาเอากระดาษมาช่วยแล้วก็จับปลา เฮ้ยน่าจะได้อยู่เรื่อยๆผมว่า โอ้ สุดยอด อือฮะ โอเค นี่นะครับผมจะบอกทุกคนว่า เมื่อกี้ผมไปซื้อมาใช่ไหม อ่าคือผมเคยเคยเดินผ่านแล้วก็มาแวะซื้อร้านนี้แบบบังเอิญอ่ะแล้วพอกินปั๊บเฮ้ยอร่อยอ่ะ มันเป็นขนมปังไส้สับปะรดเนี่ยผมชอบมากเลยแล้วก็ ผมก็นึกอยู่ตลอดว่าถ้าออกมาข้างนอกเนี่ยจะมาซื้อ ขนมปังไส้สับปะรดเนี่ยอีกครั้งหนึ่งก็เลยวันนี้ได้มาสองอัน แปดเหรียญนะครับแปดเหรียญนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณสี่สิบบาทนะครับอันละยี่สิบบาทโดยประมาณเนาะ แล้วก็น้ำอีก ประมาณ หนึ่งเหรียญครึ่งน้ำก็ประมาณ แปดบาท สี่สิบกว่าบาทวันนี้นะฮะ สำหรับมื้อเย็น <laughs> ก็นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มี อะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าอยากจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ อืมเปิดหน้าเปิดตานิดนึง อยากจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะบรรยากาศของ บริเวณอุสกุดาดนะครับสถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่าอุสกุดาดซึ่งเป็นสถานที่ที่ อยู่ในฝั่งเอเชียของ Istanbul นะครับเมือง Istanbul ประเทศ Turkey นะครับเพราะว่าช่วงเย็นๆแบบนี้อากาศดีมากนะครับแล้วก็ตอนนี้เวลาประมาณใกล้ค่ำแล้วประมาณสองทุ่มนะ ตอนนี้กว่าจะค่ำก็ประมาณสองทุ่มสี่สิบนาทีได้โดยประมาณนะจะเข้าช่วงเวลาของละหมาดมักริบนะจะมีผู้คนแบบมาเดินเต็มไปหมดเลยนะผมก็เลย ตั้งใจไว้แล้วกับอาทิตย์แล้วผมไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะก็มาสูดอากาศนิดหนึ่งแล้วก็ไหนๆก็ออกมาแล้วก็เลย เออมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูบรรยากาศด้วยนะว่าใครที่อยากดูบรรยากาศสวยๆงามๆดูแล้วมันชื่นใจนะฮะดูแล้วมันแบบ โอ้ยอยากจะมาที่นี่สักทีหนึ่งโอ้ยกลายเป็นทรมานไปอีกนะ <laughs> ไม่ใช่นะ คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาใช่ไหมครับ ก็เอออยากจะแบ่งปันบรรยากาศดีๆ ให้กับ ทุกคนที่ติดตามอยู่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปนั่งรับไอ กินขนมที่ซื้อมาแล้วก็ชมบรรยากาศเดี๋ยวก็จะกลับไปที่พักแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ ทางเพจก็ดีทาง เอ่อ YouTube ก็ดีนะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ